สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ คลิปนี้บ่าวมิตรก็อยู่ที่หน้าพระมหา ราชวังนั่นเองนะท่านผู้ชม วันนี้เป็นวันที่ 28 นะท่านผู้ชม ตรงกับวันที่ 28 กรกฎาคมนะเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษานั่นเองนะท่านผู้ชมนะเป็น รัชกาลที่ 10 นะท่านผู้ชมโอ้โหนี่ก็คือ นักท่องเที่ยวนะส่วนมากก็จะเป็น ชาวพม่านะท่านผู้ชม นะท่านผู้ชมนะ ก็จะปล่อยวันนี้ก็ เข้า รับชมนะกราบไหว้ พระแก้วนะเพื่อเป็นสิริมงคลนะท่านผู้ชมนะก็ถือว่า อันนี้ก็เยอะนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวมันไม่จะไปเก็บภาพตรงนั้นนะท่านผู้ชม เข้าไป อันนี้ ก็ จะกราบทางเข้านะท่านผู้ชมนะ กราบไหว้ พ่อหลวงนะท่านผู้ชม โอ้โหอันนี้ก็จะต่อคิวนะเข้านะท่านผู้ชมเข้าเป็นชุดเป็นชุดนะท่านผู้ชมนะเพื่อเป็นระเบียบของเจ้าหน้าที่นะ เจ้าหน้าที่จัดเป็น ระเบียบนะท่านผู้ชมเพราะว่า อันนี้เยอะนะท่านผู้ชม โอ้โห คิวยาวถึงโน้นเลยท่านผู้ชม เมื่อเช้าเนี่ยเต็มหมดเลยท่านผู้ชม นักท่องเที่ยวหรือว่าประชาชนนับหมื่นนับแสนนะท่านผู้ชม นับหมื่นนับแสน มากราบไหว้ พ่อหลวงนั่นเองนะท่านผู้ชม โอ้โห
บอกแล้วไงมันเลยหัวเรา
เดินแล้วเร่งขึ้นฟุตบาทเลยนะครับ อยู่บนฟุตบาทเลยนะครับ เชิญครับ
ฝั่งนี้ก็จะไป หน้าศาลหลักเมืองนะท่านผู้ชมนะหน้าศาลหลักเมืองนะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ฝั่งสนามหลวงนะท่านผู้ชม ฝั่งสนามหลวงก็ประชาชนหรือว่านักท่องเที่ยวนะก็ต่อแถวกันยาวตรงนู้นเลยท่านผู้ชมเนาะ
แจ้งในเกณฑ์จากจุดสูงคมทองเจ้าที่ตำรวจนำรถบิน
นี่ก็จะเป็น นักท่องเที่ยวนะท่านผู้ชมเดิน ข้ามถนนนะท่านผู้ชมไป สนามหลวงนั่นเองนะ ท่านผู้ชม โอ้โห นักท่องเที่ยวเยอะมากนะท่านผู้ชมส่วนมากก็ ชาวพม่านะท่านผู้ชม 60%
เราจะได้กินข้าวไม่มีครับ
นี่ก็นักท่องเที่ยวนะท่านผู้ชม คาดว่าน่าจะ เข้าไป ลานสนามหลวงนั่นเองนะ
รองเท้าไปหมดแล้วว่าเกี่ยว
โอ้ยต่อแถวยาวตรงนู้นเลยท่านผู้ชม
รอด้วย30 นาทีอ่ะ เข้ามา
ฝั่งนี้ก็จะเป็นหน้า วัดพระแก้วนะท่านผู้ชม โอ้โหเดี๋ยวนักท่องเที่ยวดูท่านผู้ชม คิวยาวนู้นเลย ฝั่งนี้ก็จะเป็น ฝั่ง ศาลหลักเมืองนั่นเองนะท่านผู้ชมนะ
เป็นประตูทางออกแล้วนี่เห็นไหม
เนี่ยลูกศรเราชี้ไปทาง
ทางนี้ไป
เดินข้างนอกไม่ได้เหรอ
ตรงนี้ก็จะเป็นประตูทางออกนะท่านผู้ชม อ่ะ นี่ก็ทางออกออกอย่างเดียวนะท่านผู้ชมเนาะฝั่งนู้นนะท่านผู้ชม
เรียกไปยังไง
ฝั่งนู้นก็จะเป็นทางเข้านะท่านผู้ชมเนาะ
ဒီမှာဒီအပေါက်မှာလေအပေါက်လို့
ฝั่งนี้เป็นสนามหลวงนะท่านผู้ชมเนาะก็ นักท่องเที่ยวเนาะส่วนมากจะเป็นพม่านะฝั่งนี้พม่า 80% นักท่องเที่ยวเยอะเหมือนกันนะท่านผู้ชม ทรงพระเจริญ